โอ้โหพระเจ้า
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตจ้า
โอ้โห ตายแล้ว โอ้ยตายแล้วพี่อ้อน โอ้ยมันเละเทะมากเลยนะ พี่อ้อนพี่อ้อนถ่ายไปใกล้ๆดินี่ล้างยังไม่ถึงครึ่งนาทีเลยนะ ใช่ไหม ล้างยังล้างยังไม่ถึงสามสิบวินาทีเลยนะ
ค่ะ
พี่อ้อนบรรยายหน่อยสีเป็นยังไงบ้าง
สีเหมือนช็อกโกแลตกาแฟ
เหมือนโกโก้อะไรอย่างนั้นเหรออืม
ใช่พี่
โอ้ ตายแล้วพี่อ้อน พี่อ้อนพี่อ้อนอ่าพนักงานมีมีกล้องมีกล้องถ่ายคลิปวิดีโอให้เจ้านายเขาดูหน่อยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายให้ค่ะ
เออเออแล้วก็ส่งให้เจ้านายเขาดูหน่อย เพราะว่าเพราะว่าเราจะเห็นได้แค่ตอนล้างไงพี่อ้อน
ใช่ค่ะ
พี่อ้อนเอากล้องไปถ่ายหลอดน้ำทิ้งให้ผมดูหน่อยครับ
อะไรนะคะหลอดน้ำทิ้ง
เอากล้องอ่าเอากล้องไปถ่ายที่หลอดน้ำทิ้ง เห็นไหมดูเห็นสีไหม เห็นสีไหม
ค่ะ
แล้วและและเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลอดน้ำทิ้งพี่อ้อนจะสะอาดขึ้นด้วย
ค่ะ
เพราะตอนแรกหลอดน้ำทิ้งมันเลอะใช่ไหม
ใช่ค่ะพอเราเริ่มมาใช้น้ำประปาเออใช้น้ำบาดาลเนี่ยค่ะมันเลอะ
เละ ตอนตอนใช้น้ำบาดาลเลอะไหม
ใช่ตอน ตอนใช้น้ำบาดาลอะเลอะแต่ตอนใช้น้ำประปาไม่เลอะ
ใช่ไหมอ่ะพี่อ้อนถ่าย
ค่ะ
ถ่ายที่ถังน้ำยาให้ผมดูอีกครั้งครับว่ามันเละเทะขนาดไหน เป็นยังไงบ้างเละเทะเลยไหม
โคลนชัด
ก็เนี่ยแหละก็ก็ถึงบอกกันว่า ถ้าไม่ไม่ทำอ่ะมันจะเหนื่อยเรามากเลยนะเอาตรงๆนะ
ๆเออ
ก็คือผมอ่ะไม่ได้เกี่ยงนะว่าผมจะต้องสอนพี่อ้อนล้างสิบรอบร้อยรอบ
ค่ะ
แต่ว่าผมกำลังจะบอกว่ามันเปลืองต้นทุน แล้วมันมันก็เหนื่อย
นี่นะถ้าสมมุติว่าเราใช้น้ำประปาเราไม่ต้องมาเหนื่อยทำแบบนี้เลย
ไม่แล้วมันมันประหยัดกว่าด้วย พี่อ้อนพี่อ้อนไปถ่ายที่ถังถังน้ำนี้ก่อนพี่อ้อนครับเราใช้น้ำประปาเราใช้น้ำประปาสามเดือนยังไม่ตันเลยนะ
ใช่ ค่ะ ถังน้ำ ใช่ค่ะ
แล้วเราใช้น้ำบาดาลแค่กี่วัน ตัน
สามวัน
สามวันตันเลย
และเมื่อและล่าสุดคือน้องเพิ่งเปลี่ยนอันนี้เมื่อเช้า
อ่าไปถ่ายไปถ่ายอ่านั่นอ่ะไส้กรองพีพีอ่ะเนี่ย เมื่อเช้าเพิ่งเปลี่ยนดำปิดปีเลย
ดำพิษผีเลยนี่
ย ยังไม่ข้ามวันเลยนะ พี่อ้อนฟังผมนะแจ้งเจ้านายเหอะมันไม่รอดหรอกครับเชื่อผม
ค่ะ หนูก็ว่าไม่รอดแน่
เพราะว่า
เครื่องมันจะพังอ่ะดิ
อันเนี้ย ไม่อันเนี้ยมันปลายเหตุนะที่เราทำกันเนี่ย
ใช่ต้นเหตุมันอยู่ที่โน่น
ผมมี อ่าผมมีวิชาล้างได้อะไรได้แต่มันเป็นปลายเหตุไงถูกไหม
บอ
อ่าเอาดูดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยลองดูสิลองดูดิ
ค่ะ
ดำขนาดไหนอะดูดิโอ้โห เลอะเทอะมากเลยครับ สุดๆอ่ะ